สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างช้างช้างของแท้ต้องหลายช้างฮะ
ครับผม ฮะแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
ครับผม
นะฮะเราผมช้างแล้วก็คุณเตอร์นะครับสโตร์ลำโพงออนไลน์นะครับ
ครับ ครับผม ฮะ
.com นะครับ
ครับ
วันนี้เรา ขอเขาเรียกอะไรมีความภูมิใจที่จะนำเสนอ
ใช่ครับ
ลำโพงที่ต้องบอกว่าคุณภาพเสียงนี่สุดยอดอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ
ใช่สำหรับใครที่ชื่นชอบเสียงไฮไฟ
นะฮะ ครับ
หูทอง แต่ผมหูคน
ครับผม ครับ
นะ
คือต้องบอกว่า ไม่ต้องหูทองฮะ
ฮะ
หูทุกคนเนี่ยฮะ
ครับผมหูที่ใช้ฟังนี่แหละฮะ
แต่ว่า ใช่แต่คือออกแนวเสียงที่เป็นลักษณะ acoustic sound ที่ค่อนข้างที่จะให้รายละเอียดเสียงได้ดีมากๆนะครับ
ใช่แล้วก็ที่สำคัญคือเกี่ยวกับตัวเลขพารามิเตอร์ต่างๆเนี่ย
นะฮะ
อยู่ระดับ
นะ
audiophile อะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่ audiophile นี่ขยายนิดนึงครับเผื่อท่านผู้ชมที่แบบไม่ได้คลุกคลีกับวง
ฮะ
เรื่องลำโพงอาจจะไม่เข้าใจไปเถอะ คืออะไรฮะ
ยังไงฮะ audiophile ก็ไม่ใช่ไฟล์ audio
ไม่ใช่ไฟล์ audio ฮะจบครับ
ครับ
<laughs> คือ audiophile คือแบบเป็นแบบสไตล์แบบเสียงที่พูดง่าย
ใช้เป็น reference ได้ประมาณนั้นฮะ
ใช่
reference ว่าเสียงกลองเสียงดนตรีความถี่เสียงต่างๆเป็นต้องแบบนี้เลเวลนี้นะความถี่ความละเอียดอะไรประมาณนั้นคร่าวๆแล้วกันนะฮะถ้าอยากรู้ถามอากูฮะ
คือ อ่า อ่า ครับผม อ่า
เยอะเลย
ครับผม
อากูรู้เยอะกว่าผมอีก
ก็ต้องบอกว่านะครับลำโพงที่เรากำลังจะพูดถึงก็คือตัว
ฮะ
Audioengine B2
ใช่ครับ
นะครับ
ซึ่งยี่ห้อนี้บอกไว้เลยฮะ มาแรงมาก
ครับ
เพราะว่า ย้อนความนิดนึงนะฮะผมไปอ่านประวัติเขามาพี่ชัด
อ่ะ ครับครับผม
ก็คือว่า คนที่คิดค้นยี่ห้อนี้มาเนี่ย
อืม
เขาทำมาแค่9 ปี
อืม
กับเรียกว่ารางวัลต่างๆเนี่ยเขาได้รับในเว็บเขานะดูโอ้โหเพียบเลยฮะทุกค่ายเลยกับทุกค่ายทำไม9
ฮะ
ปีถึงทำได้เร็วขนาดนั้น
ครับผม
นะครับก็คือว่าเขาทำงานเป็นวิศวกรมาหลายๆที่เลยฮะเกี่ยวกับโรงงานที่ผลิตเครื่องเสียงหรือแม้แต่ทำกับสตีฟ
อืม
จ็อบส์ก็เคยทำมา
ฮะ
เป็นวิศวกรของ Apple มาก่อนนะฮะหลายที่ที่เขาประสบการณ์แต่ว่าไอเดียเขาอย่างนี้พี่ช้างผมชอบมากเลย
อืม ฮะ
ก็คือว่าอยากให้ คนที่แบบตังค์ไม่ค่อยเยอะแต่สามารถฟังเสียงระดับไฮไฟได้
อ่า ใช่
นะฮะคอนเซ็ปต์เขาอย่างนั้น
นะครับ ครับผม
นะฮะสินค้าแต่ละตัวเขาตั้งใจทำมาเลย
ฮะ
ออกแบบมาเลย
เพื่อให้คนระดับที่พูดง่ายว่าระดับธรรมดาธรรมดาเนี่ยได้สัมผัสอรรถรสเสียงที่ให้ได้คุณภาพจริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับนี่คือคอนเซปต์ของเขานะครับเพราะว่า
ใช่
เราก็รู้อยู่แล้วครับว่าถ้าเป็นพวกเครื่องเสียงระดับ high-end ระดับบนเนี่ยราคาโอ้โหเป็นหลักแสนหลักล้านนะพี่เตอร์
ใช่ฮะ
นะครับ
ก็ได้แต่มองฮะหรือไม่ก็ไปฟังที่เขาโชว์ให้ฟัง
ใช่
ไม่เสียตังค์ด้วยฮะ
ครับผมโอเคตอนนี้ Audioengine B2 เนี่ยเขาก็ได้ผลิตตัวบลูทูธออกมาแล้วนะครับ
ครับเข้าเรื่อง กัน
นี่ถ้าจะบอกว่าเป็นลำโพงบลูทูธรุ่นแรกเขาเลยนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ
นะครับโอเค มาพูดถึงตัว B2 เลยนะครับว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างครับ
ครับผม Audioengine ก็สัญชาติอเมริกาแล้วกันนะฮะก็คอลเลกชันของ
ฮะ
B2 นี้มาในเฉดสีที่ว่า3คอลเลกชัน 3สี
สามคอลเลคชันนะครับ
นะครับ ก็มีสี Zebra Wood
ครับผม
ลายมาลาย
ฮะ
นี้ Black Ash
Black Ash นะครับ
นะครับ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวเรามา unpack กันคือสีวอลนัทนะฮะตัวนี้ 3สี
ใช่ ถูกต้องนะครับนะฮะ
นะครับ ก็
เอารายละเอียดคร่าวๆก่อนนะครับ
เอาเป็นว่า ครับผม
ฮะ
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มที่เพราะว่า
มาดู
unpack มาเลยดีกว่าจาก packing ลงไปดีกว่าอันนี้คือเอามาโชว์ให้ดูเฉยๆนะว่าสีมันสวย
อ่ะได้ ครับผม ว่าเขามี 3สีนะครับเนี่ยฮะ
นะครับ อันนี้ ผม ด้านข้างแล้วกันพี่ช้าง
จะสังเกตนะครับคร่าวๆว่า grille ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยเป็นสีเดียวกัน
ใช่ครับ
นะครับ
โอเคนะมาสำรวจกันเลยครับพี่ช้างตัวนี้
อ่ะมันแพ็กกันเลยดีกว่า ฮะ
มาใน packing เรียกว่าอันนี้เป็น packing ชั้นในฮะชั้นนอกคือจะมีลังอีกทีหนึ่ง
อืม
นะครับก็เวลาส่งมาแล้วไม่ต้องห่วงว่ากล่องจะไม่สวยไม่อะไรนะครับมี protect อีกชั้นหนึ่งนะครับ
ฮะ ครับผมนะฮะ
ตัวนี้มาในทีมก็สำรวจด้านหน้าเลยครับพี่ช้าง
ครับ
ก็มีโลโก้ Audioengine ขึ้นมาเลยครับก็สัญลักษณ์ในครับบลูทูธแล้วก็ aptX
ฮะ อ่า ใช่นะครับ
นะครับก็แน่นอนการเชื่อมต่อเป็น smart speaker อีกตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
ด้านข้างฮะมาก็จะเป็น รูปภาพด้านหลังของตัวลำโพงนะฮะก็มี
เนี่ยฮะ
serial number ต่างๆนะฮะเดี๋ยวผมอธิบายละเอียดข้างในอีกทีนึง
ครับผม ครับผม
นะครับ ทีนี้หันมาถึงฝั่งนี้ครับพี่ช้างจะให้ดูฝั่งนี้
นี่ฮะ
นี่ให้ดูรูปก่อนแล้วกันนะฮะ
นี่ครับนี่พอเปิดเกลียวมาก็จะเห็นหน้าตาเขานะฮะ
ใช่ที่แปลกๆมีขีด2ขีดนี่เดี๋ยวอธิบายนะว่ามันคืออะไรยังไง
ครับผมเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ
นะครับ มาแพ็กกันเลยดีกว่าพี่ช้าง
เปิดเลยนะครับอันนั้นเปิดเลยนะฮะ
ครับผม อันนี้พร้อมกันเลยนะ
ครับผม
สำหรับกล่องนี้
เนี่ยฮะเปิดมาถึงปุ๊บจะเจออะไรฮะ
ก็ จะมีคู่มือฮะ
ครับผม
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเสาอากาศบางคนเข้าใจว่าเป็นเสาอากาศ Wi-Fi ไม่ใช่เป็นเสาอากาศบลูทูธนะฮะ
อ๋อบางคนถ้าเป็นผมผมก็จะว่าเสาอากาศวิทยุ
อันนี้เป็นเสาอากาศของบลูทูธนะครับเพราะว่าบลูทูธเขาได้15
นะฮะ
เมตร
ครับผมนะฮะ
นะครับ ก็มีแถมมาฮะอย่าตกใจว่ามันหายไปไหนมันอยู่ในถุงนี้นะครับ
ครับผม ครับผม
นี่ฮะกระเป๋าสังเกตฮะ ตรงนี้ที่แรกผมนึกว่าเขาแถมโทรศัพท์มาพี่ช้าง
อ่า
ไม่ใช่ฮะสายไฟ
สายไฟนะฮะ
แต่กระเป๋าสวยเหลือเกินหน้าไปใส่โทรศัพท์ฮะ
เออ หน้าฮะเนี่ยฮะครับผม
กระเป๋าผ้าแล้วก็มีแถมมาฮะเป็นสาย
นะครับ
power cord กับสาย 3.5นะครับ 2เส้นนะครับ
ครับผม นะฮะ
โอเค นี่ก็จะ
เปิดออกมานะครับนี่ฮะ
มีโฟม
ตัวลำโพงเนี่ยก็จะมีเนี่ยฮะผ้าห่อมาอย่างดี
ครับผม
นะฮะ
แล้วก็มีผงชูรสมา2ซองพี่ช้าง
ครับผมนะฮะ
ฮะใส่มาม่านะฮะ
โอเคแน่เรียบร้อยครับ
กินกับไปไส้แห้งเลยฮะ
โอเคถูกต้องฮะ
ดูดความชื้นนะ
เอาไปใส่ให้เมียกินครับรับรองฮะ ได้เมียใหม่แน่นอน นะ
ผมว่าคงได้กินเองฮะ นี่นะครับ
นะ โอเคเนี่ยฮะ
unpack มาเป็นกระเป๋าผ้าเลยครับผ้าแบบคล้ายผ้ากำมะหยี่ฮะสวยดี
<coughs> ตัวนะครับ เนี่ยฮะเปิดมาปุ๊บนะฮะ
นะฮะมีอีกชั้นหนึ่งฮะ สวม อีกชั้นหนึ่งเลยเป็นฟองน้ำ
เนี่ยแล้วก็มีเนี่ยฮะมีเขาเรียกต้องบอกว่า ถุงกันรอยอีกต่างหากนะฮะ
มาแล้วฮะวอลนัทฮะ
มีนะครับวอลนัทนะฮะอ่ะยังมี
นี่
นี่ฮะตัว
ยังไม่หมดพี่ช้าง
ไม่หมดฮะตัว grille เขาก็ยังมี protect อีกนะฮะ
ครับผม
นี่ฮะมีเหมือนกับเป็น
ตัวนี้นะก็คือจะเป็นกิวคือเขาจะเป็นแม่เหล็กนะฮะเป็นแม่เหล็กฮะไม่ใช่พ่อนะฮะเป็นแม่ฮะ
เนี่ยฮะ ครับผมนะฮะเป็นแม่นะครับนะฮะ
แม่เหล็กครับ ก็แปะได้
แปะได้นะครับโอเคอ่ะทีนี้เราจะมาพูดรายละเอียดตัวลำโพงกันนะครับ
โอเค ครับผมมาสาธยายสรรพคุณกันแล้วกันนะครับ
อัน ครับผม
ก็ตัวนี้ครับเป็นลำโพงใช่ว่าเป็นลำโพงแบบสเตอริโอซ้ายขวาแล้วก็เป็นลำโพงแบบสองทาง
ครับ
นะครับก็มาดูกันเลยฮะกิวเนี่ยเป็นกิวสีเหมือนกันทุกอันสีคล้ายกันนะครับ
สีเหมือนกันนะครับ สีเทาๆครับผมนะฮะ
โอเคผมวางนี้แล้วกัน วางนี้แล้วกันนะ
นะฮะ
ก็ด้านหน้านะฮะด้านหน้าพี่ช้าง
โอ้สวยจริงๆครับ
ครับผม
ประกอบด้วยนะฮะ
ส่วนด้านหน้าฮะจะเป็นวูฟเฟอร์ฮะวูฟเฟอร์นี่เป็นกรวย Kevlar นะฮะ คือสามารถแบบว่าแรงอัดจะมากจะน้อยขนาดไม่มีเพี้ยน
ไม่มีเพี้ยนเลยนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็ ตัว tweeter เป็นแบบ silk dome นะฮะซึ่งลำโพงคือไซส์ของตัวลำโพงนะฮะก็คือ
นะฮะ
2.75 นิ้ว
ครับผม
นะครับส่วน silk dome tweeter คือเป็น silk dome ขนาด 3.4 นิ้ว นะครับแล้วก็เป็นลักษณะที่ว่าเป็นแม่เหล็กที่ว่าระบายความร้อนได้ดีนะครับที่เขาให้เป็นแม่เหล็กชนิดพิเศษของเขานะครับ
ใช่ตรงกลางนี่เป็นรูระบายอากาศ
ไม่ใช่ ตรงกลางนะฮะเป็นหัวใจของเขาเป็น bass reflex นะฮะส่วนมากคือตัวนี้จะได้เห็นในลำโพง
อ๋อ
high-end ที่เขาแบบ bass reflex เป็นแบบเขาวงกตด้านใน นะฮะก็คือด้านในมาคือลักษณะ
นะฮะ เป็นรูปตัว L
ตัว L นะฮะก็เป็นท่อเบสลงไปสำหรับจูน
นะฮะ
bass reflex ให้ได้กับปริมาตรตู้ให้สัมพันธ์กับตัว
ครับผม
ค่า Q ของตัวลำโพงนะครับ
พูดลึกไปแล้วฮะจะบอกงี้ครับว่าการทำ
นะ
bass reflex เนี่ยต้องบอกว่ามันต้องมีสูตรหรือการเช็คปริมาตรอะไร
ใช่ฮะ ใช่ว่าค่า Q ค่าจุดตัดความถี่ของลำโพงตัววูฟเฟอร์ตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ปริมาตรตู้กี่ลิตรนะฮะต้องคำนวณออกมาให้มันแม่นยำ
ใช่ถูกต้อง ใช่ ฮะเพื่อให้ มิติของเบสเนี่ย
ออกได้เต็มที่แสดงศักยภาพของลำโพงได้เต็มที่
ใช่ ถูกต้องนะครับนะฮะอันนี้เนี่ยฮะ
นะครับ ซึ่งตัวนี้นะฮะ ก็เรียกว่าภาคกำลังขับนะครับก็คือเป็นภาคขยายแบบ class AB
ครับ
นะฮะคือกำลังขับที่15วัตต์ต่อข้าง
รวมทั้งหมด
หรือว่า 30วัตต์ RMS
30 วัตต์ RMS นะครับ
นะครับก็ถือว่า ไม่มากไม่น้อย
ก็พูดง่ายๆครับอันนี้เป็นลำโพงเดี๋ยวหลายๆท่านคงเดี๋ยวถามผมอีกแน่เลย
ครับผม
อันนี้ไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะฮะเป็นลำโพงที่
ใช่ฮะแบบเสียบปลั๊กนะฮะ
เป็นลำโพงที่ตั้งโต๊ะนะครับถ้าถามว่า30วัตต์เนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าก็ ห้องตึกพาณิชย์2คูหาเอาอยู่แน่นอน
ใช่ฮะ
ยิ่งเป็นห้องนอนท่านสบายมากนะครับ
ใช่แล้วที่สำคัญนะสเปคเขาตรงนี้น่าสนใจมากพี่ช้าง
ครับ
ตอบสนองความถี่ตั้งแต่ 65 เฮิรตซ์
โอ้โห
ถึง 22 กิโลเฮิรตซ์
ดูฮะมัน
กว้างมากเลยฮะแบบความถี่ต่ำได้ถึง
ใช่ครับ
65 เฮิรตซ์เล็กๆแค่นี้ฮะ
ฮะไม่ธรรมดา ใช่
นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ ความเพี้ยนฮะ
ฮะ
ความเพี้ยน
ความเพี้ยน
THD รวมก็คือเหมือนกับว่า
บ้าเหรอครับมันบ้าเหรอครับ
ฮะ มันบ้าน้อยฮะ
<laughs> แล้วอ๋อ
ความเพี้ยนต่ำมากพี่ช้าง
อ๋อความเพี้ยนต่ำมาก
ในทุกความดังเลเวลความดังอยู่ที่0. THD อยู่ที่ 0.05%
โอ้โห
ส่วนมากถ้าจะได้ภายใน tweeter อย่างเงี้ยต้องเสียเงินแสนนะฮะ
ใช่แต่วันนี้ไม่ต้องเสียเงินแสนหรอก
นะครับ ครับผม
นะฮะ
นะ
Audioengine B2 เนี่ยมีให้แน่นอน
ใช่ครับทีนี้มาดูเรียกว่า
นะครับ
diameter กันแล้วกันนะครับ
ฮะ
ว่ากว้างยาวเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ตัวนี้ความสูงนะความสูงอยู่ที่ 4 นิ้ว
ครับ
นะฮะความยาว 12 นิ้วฟุตหนึ่ง
ฮะ
ความลึกฮะอยู่ที่ 5.25 นิ้ว
5.25 นิ้ว
ครับน้ำหนักก็
เล็กกระทัดรัดเลยแหละผมบอกได้เลยนะฮะ
ใช่ครับน้ำหนักก็ประมาณ 4 กิโล รวม packing ประมาณ 4 กิโล6ขีด
ครับผม
นะครับ
ครับ
ก็ประมาณ 4 กิโลไม่ใช่ย่อย
ก็รบกวนมิเตอร์ยกให้กับผู้ชมดูเนี่ยฮะไม่ได้หนักครับถือได้นะครับไซส์สบายๆมือเดียวเอาอยู่นะฮะ
นะ ครับถือได้ฮะ 4 กิโลนะฮะ
ใช่ครับผมนะฮะเนี่ยฮะโอเคทีนี้มาดูด้านหลังกันนะครับ
ใช่ครับก็ตัวนี้นะมาในทีมด้านหน้าดูแล้วเนาะด้านหลังฮะ
นะฮะ มาดูด้านหลังครับเนี่ยฮะ
ด้านหลังจะเห็นนี่เลยครับพี่ช้าง
ครับ
มีตัวนี้ knob ตัวนี้นะ
ฮะ
สำหรับปรับ volume ความดัง
ปรับตัวนี้ด้านหลังนะครับ
ใช่ก็คือปรับเพิ่ม volume ได้ด้านล่างครับเป็น Input 3.5 ที่สายแถมมานะฮะแล้วก็ปุ่มนี้ครับคือปุ่มสมมติว่ามันมีสัญญาณ
อ่าฮะ โอเคครับ
Input นะฮะมันก็จะหลับไปก็กดเปิดแล้วก็สลับ reset Bluetooth ในปุ่มเดียวกันนะครับส่วนตัวนี้ก็คือ
antenna
สายอากาศบลูทูธนะเห็นแล้วก็เสียบเลยฮะ
หน้านะครับ เสียบเลยนะครับนะฮะถ้าจะให้ดีนะครับคุณผู้ชมที่ซื้อไปนะฮะผมว่าจะดีก็คือควรจะ ใส่เข้าไปเลยดีกว่าเดี๋ยวหาย
ใช่ครับ
นะฮะ
แล้วก็ถัดมาพี่ช้าง
ครับ
ก็ตัวนี้จะเป็นช่องเสียบสาย power cord นะครับ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดนะฮะ
เสียบเลยดีกว่านะครับ
ครับ เห็นรูแล้วผมเล็งไว้แล้วนะฮะ
เนี่ย ก็ต้องบอกว่า นี่คือลำโพงที่ให้บุคลิกเสียง เป็นเหมือนลำโพงระดับ high-end เลยนะครับ
ครับผม
นะฮะ มีทั้งหมด3สีก็เดี๋ยวเราจะมาลองฟังกันดูนะครับว่าบุคลิกเสียงของตัวเจ้า Audioengine B2 เนี่ยเขาให้บุคลิกเสียงยังไงนะครับ
อ่ะ โอเคครับผมหันหน้าไปแล้วกันฮะเดี๋ยว
นี่ฮะ จริงๆแล้วเนี่ยฮะ setup ก็เนี่ยเสียบปลั๊กปุ๊บก็เดี๋ยว set Bluetooth connect กับตัว อันนั้นได้เลยสมาร์ทโฟนได้เลย
ครับผมฮะ
นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองฟังกันแบบเงียบๆนะครับดูว่าเขาให้รายละเอียดเสียงได้อย่างสุดยอดขนาดไหนนะครับ นะฮะ
ทีนี้เราก็
อ่ะลอง connect เลยพีเตอร์เปิดปุ๊บ
ครับผมเราก็ search ค้นหาครับแป๊บนึงนะฮะผมค้นหาก่อน
เนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะลอง นะครับ เนี่ยฮะเปิดยังครับ
ครับผม เปิดแล้วฮะก็จะมีไฟกระพริบด้านหลังนะครับ
เนี่ยฮะ นะฮะ
สักครู่นะฮะ
ตอน
ก็ถ้าเรา search ขึ้นมาก็จะขึ้น Audioengine B2 นะฮะ
B2 นะครับ
ครับผม แป๊บนึงนะฮะ
รอสักครู่นะครับตอนนี้กำลังทำการเชื่อมต่อนะครับ นะฮะ
แป๊บนึงนะฮะ ถ้าเชื่อมต่อแล้วก็ไฟจะนิ่งนะครับ โอเค ทีนี้ก็เรามาลองฟังดู
นี่ฮะเชื่อมต่อปุ๊บนะครับก็ไฟจะนิ่งนะครับ ทีนี้เราจะมาลองนะครับฟังกันดูนะฮะ เป็นไงครับพี่เตอร์ ต้องบอกว่ากริบมาก
ต้องมาฟังต้องมาฟัง
ฮะ ต้องเรียนงี้ครับว่าฟังใน YouTube อาจจะไม่ได้ บุคลิกเสียงจริงๆของเขาอะฮะ สำหรับ คุณผู้ชมนะครับที่มีโอกาสนะฮะแวะเข้ามาฟังกับเราเลยฮะ แล้วจะบอกว่าโอ้โหเสียงนี้กริบเป็นยังไงนะครับ
อีกสักหน่อยไหมฮะผมยังติดใจอยู่ฮะ
ฮะ ครับผม ดูเบสครับดูเบส โอ้โห
กรุงกลิ้ง
กรุ้งกริ้งครับ โอ้โหต้องบอกว่าโอ้โหเสียงนี่ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ
ครับผม
ความกรุ้งกริ้งความ จะบอกว่าไงล่ะรายละเอียดเสียงนี้โอ้โห
ยิ่งเมื่อสักครู่ผมแอบเดินไปหลังพี่ช้างดู
ช่าง ฮะ
เวทีเสียงไม่ธรรมดา
ครับ
ให้เสียงได้กว้างใช้ได้เลยฮะ
ฮะ
โอ้โห
ต้องบอกว่า Audioengine B2 ตัวนี้เนี่ย ผมพูดได้เลยครับไม่ทำให้ คุณผู้ชมนะครับผิดหวังแน่ในเรื่องของรายละเอียดเสียง
ใช่ฮะแล้วก็กำลังเหลือเฟือฮะตัวนี้ volume ด้านหลังฮะ
นะฮะ ครับ
knob ด้านหลังผมปรับแค่ 50%
ฮะ
นะฮะก็ที่สมาร์ทโฟนผมปรับที่ประมาณ
ครับผม
70% เองโอ้โห
นะฮะ
เหลืออีกเหลือฮะ
ใช่
ครับผม
ก็ที่สำคัญเนี่ยขนาดเขาเนี่ยต้องบอกว่ากระทัดรัดนะครับเล็กดี
ใช่ฮะ วางชั้นวางหนังสือวางอะไรเงี้ย
ได้หมดเลยนะฮะ
ใช่ มันเหมาะมากฮะไม่
ครับผม
เรียกว่า ยังไงไซส์กับเสียงเนี่ย มันสวนทางกัน
ใช่
ไซส์เล็กแต่เสียงเนี่ย
ไซส์เล็กแต่เสียงนี่โอ้โห
ครบเลย
นะฮะ
ใช่แล้วก็โอ้โห ชอบจริงๆฮะ
ฮะ
มันสวย
มันสวยนะต้องบอกงี้เลยดีไซน์จริงๆบอกว่าดีไซน์เรียบมากเลยแต่ว่า
ครับผมงานประกอบ เนียนมากฮะ
ฮะ อันนี้เป็นวอลนัทใช่ไหมฮะตัวนี้
ใช่ครับ
นะฮะ
ดูแต่ละตัวพี่ช้างผมอยากให้ดูด้านหลังอย่างตัวสีดำนะฮะ
ฮะ มาดูฮะมาดูกัน
ดูความเนียนของการใส่ใจรายละเอียดนะครับ
เนี่ยฮะ
สังเกตไหมลายที่เป็นลายตัวนี้ต่อเนื่องกันฮะทั้งชิ้นเลย
เนี่ยฮะ
นะครับแล้วก็เหมือนงานแบบ
งานประกอบถือว่าอย่างที่พี่เตอร์พูดนะว่าให้รายละเอียดดีมากนะครับ
ใช่ครับ
นะฮะ
การจัดวางอุปกรณ์แล้วก็การจัดตำแหน่งตัวลำโพงเนี่ยฮะคือ
ครับผม
เขาต้องการให้เป็นแบบ Y
จ้า
ก็คือ tweeter อยู่ด้านข้าง
ฮะ
ก็คือมันจะได้เวทีเสียงที่กว้างนะฮะแล้วก็ถ้าส่วนมากเป็นลำโพงแบบสองข้างซ้ายขวาจะเป็นวูฟเฟอร์ด้านล่าง tweeter ด้านบนอะไรเงี้ย
ฮะ
จะธรรมดาไป
ใช่
นะฮะ
ก็ต้องบอกครับว่า มีบริการแล้วนะครับที่โซลำโพงออนไลน์นะครับ
ใช่ใช่ครับ AppAccThai.com มีไว้จำหน่ายไว้บริการแล้ว
ใช่จะเข้ามาฟังก็ได้นะครับหรือจะให้ส่ง
ฟัง
ต่างจังหวัดได้เลยนะครับ
ครับจะให้ฟังให้ก็ฟังให้แล้วครับนะ
ครับผมก็ต้องบอกว่า ฟันธงว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ
ใช่ครับ
สนนค่าตัวเท่าไหร่ครับพีเตอร์ตัวนี้
10,000กับเท่าไหร่นะพี่ช้าง
900 บาท
ใช่ครับ
นะครับผมบอกได้เลยครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
ใช่ฮะ
นะฮะ
ใครที่
บุคลิกเสียงขนาดนี้เนี่ยรับรองครับว่าต้องประทับใจนะครับจะซื้อใช้เองจะซื้อเป็นของฝากให้กับผู้ใหญ่หรือว่าคนรักหรือกับแฟนเราได้หมดนะครับ
ใช่ฮะ ครับผม
ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับผู้ที่รับไปนะฮะ
ใช่ฮะ
โอเควันนี้ก็ขออนุญาตจบการรีวิวลำโพงตัว Audioengine B2 ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม
โอเคครับผมครับสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ